สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับและขออนุญาตแจ้งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับขออนุญาตงดรายการเกาะติดตาชั่งมวยไทยเจ็ดสีและมวยดีวิถีไทยนะครับเนื่องจากผมติดภารกิจนะครับเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับไม่สะดวกนะครับที่จะทำรายการเกาะติดตาชั่งมวยไทยเจ็ดสีและมวยดีวิถีไทยนะครับขออนุญาตงดหนึ่งสัปดาห์นะครับเพียงสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับสัปดาห์ถัดไปก็สามารถกลับมารับชมเกาะติดตาชั่งมวยไทยเจ็ดสีและมวยดีวิถีไทยได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้ขออนุญาตงดนะครับเท่ากับว่าสัปดาห์นี้นะครับจะงดรายการเกาะติดตาชั่งมวยไทยเจ็ดสีและมวยดีวิถีไทยนะครับรวมไปถึงการส่งราคาเข้าในไลน์กลุ่มด้วยนะครับขออนุญาตงดซึ่งหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็ขออภัยสมาชิกแล้วก็แฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือแสนกล้าพอพัฒนานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งโชติบางแสนนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือมหาโชคสอทศพลยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านสมิงดำลูกสวนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยสิทธิ์เจเหมียวนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประจันบานสจวิชิตแปดริ้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเล่จัดสีนะครับโทรศัพท์หรือแอดไลน์ไปที่ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้าครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีอุตกสามนะครับจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับมาให้แฟนมวยได้รับชมกันทางบ้านด้วยนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้รับชมกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือแสนกล้าพอพัฒนานะครับหรือว่าก่อซอยตันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งโชติบางแสนนะครับหรือว่าสอสุวพัฒน์นะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแสนกล้านี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอซอยตันนะครับมีทางด้านก๊อฟแปดริ้วนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแสนกล้านี่เป็นมวยเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวเลยเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงแสนกล้าก็มีแพ้คะแนนบูเลงนองสิทธิ์ก้องไฟนะครับที่จังหวัดระนองหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนจรวดทองพรชิมพลีนะครับที่เวทีอุตกสามล่าสุดนี้ชนะคะแนนเหนือแสนชัยนะครับสอคำสัญญาที่เวทีอุตกสามนะครับสามฟอร์มสุดท้ายนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแพ้หนึ่งไฟต์แล้วก็ชนะไปถึงสองไฟต์เลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสุวพัฒน์นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยมีคุณนิคมสมนึกนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสียโชติบางแสนนะครับพี่โชติใจจันทร์ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นเจ้าของสีเสื้อของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งนะครับเพชรน้ำหนึ่งนี่ก็เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับของตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับทางทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนี่อาจจะเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนทางด้านเพชรนาทวีปากบางค้าข้าวนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านเพชรนาทวีนะครับแต่ว่าแจ้งถอนไปนะครับล่าสุดก็เป็นทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนะครับซึ่งมาเข้าเวรแทนก็ดูว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งก็มีแพ้คะแนนหนุ่มชุมพรชอเกตวีนาที่อตกสามนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนฉลามขาวสิทธิ์ป่าโอที่เวทีอตกสามล่าสุดนี้ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนฉลามขาวสิทธิ์ป่าโอที่เวทีอตกสามไปได้แบบสนุกอีกครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟต์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมองไปที่การเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแสนกล้าพอพัฒนานะครับดูว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่แล้วนะครับการเตรียมตัวน่าจะดูได้เปรียบนิดๆนะครับวันนี้น่าจะอาศัยการเตรียมตัวที่ดีกว่าบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งโชติบางแสนไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับมวยคู่เปิดหัวนะครับมวยดีวิถีไทยสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสนกล้าพอพัฒนาครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง ฝ่ายแดงก็คือมหาโชคนะครับส ทศพลยิมนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เป็นทางด้านสมิงดำลูกสวนนะครับหรือว่าอบตแสนตุ้งยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับมหาโชคนี่ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สอทศพลยิมนะครับโดยมีคุณพัฒนาเคียรุนนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวเลยเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาคล้องรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงมหาโชคนะครับมีชนะคะแนนก้องกังวานนะครับเพชรหนองกี่ที่เวทีลุมพินีนะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกอ่าแพ้น็อกแพ้น็อกแพ้คะแนนน็อตใหม่นะครับ สิทธิ์เสียการที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกสี่มีโชคปอเอี่ยมเฮงที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะไปสองนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งไฟนะครับฟอร์มนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงดำนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดจันทบุรีนะครับวัยสิบแปดปีฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยลูกสวนนะครับโดยมีทางด้านบังหมัดมูฮัมหมัดวงเกษมนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมสมิงดำนี่เป็นมวยเป็นมวยขวานะครับรูปร่างเตี้ยสั้นอาวุธครบเครื่องหนักแรงเตะขวาต่อยขวารุนแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสมิงดำมีแพ้คะแนนเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกมาที่อตกสามหลังหลังจากนั้นนะครับชนะนกยกสองทรงปืนกอจิตจิตสารยานะครับที่เวทีอตกสามล่าสุดนี้ชนะคะแนนนำศึกกอบางบัวทองนะครับที่เวทีอตกสาม สามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีนะครับแต่วันนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมหามงคลนี่เป็นนักมวยมาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีเป็นทางด้านรายการเดิมนะครับเป็นชัยนรงค์จ่ายุทธกองจ่ายุทธกองสืบนะครับจะชกกับทางด้านสมิงดำนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นมหาโชคสอทศพลยิมนะครับมาเข้าเวรแทนก็ดูว่าการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับทางด้านสมิงดำซึ่งเป็นตัวยืนอยู่แล้ว นักมวยในด้านฝ่ายทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นนักมวยตัวยืนอยู่แล้วนะครับก็ดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับฉะนั้นคู่ที่สองนะครับคู่คู่ที่สองศึกมวยวิถีไทยในสัปดาห์นี้ก็เลยมองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงดำลูกสวนนะครับวันนี้การเตรียมตัวดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านมหาโชค สอทศพลยิมไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงดำลูกสวนครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับหรือว่าลูกเพียรศักดิ์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยสิทธิ์เจ๊เหมียวนะครับหรือว่านพชัยสิทธิ์ผู้พันชาตินะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงวุฒิเดชนะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมาวัยสิบแปดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีทางด้านเฮียตี สะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับวุฒิเดชนี่เป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงวุฒิเดชนะครับมีแพ้คะแนนไผ่เงินสอสละชีพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็หายไปเกือบเกือบปีนะครับกลับมาไฟล่าสุดในรอบสิบเอ็ดเดือนเกือบเกือบปีนะครับก็แพ้คะแนนให้กับสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะครับที่ที่เวทีอุตกสามนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนอัศวเทพสิทธิ์หมดนิดที่เวทีอุตกสามนะครับสามไฟหลังนี่แพ้หนึ่งไฟ แพ้ไปสองไฟนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมานะชัยนะครับนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับวัยยี่สิบห้าปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจ๊เหมียวนะครับอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับโดยมีคุณรัตนาจันมณีนะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับมานะชัยนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับเจาะยางขว้างกระจกนะครับเกาะในเหนียวแน่นยัดไส้แรงบูสู้ดุดันมาศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับชกมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าเป็นนักมวยที่เก่งจากเวทีภูธรนะครับชกมวยมาก่อนนะครับวัยยี่สิบห้าปีนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าเก่งจากเวทีภูธรซะส่วนใหญ่นะครับเวทีเมืองกรุงไม่ค่อยได้เข้ามาชกนะครับแต่ว่าชื่อมวยก็ดูว่าค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมานะชัยนะครับมีชนะน็อกยกสองนะครับเอกยะลายุ้ยกันช่างที่จังหวัดระยองนะครับหลังจากนั้นก็หายไปประมาณครึ่งปีนะครับหกเดือนนะครับกลับมาในไฟ ไฟแรกในรอบหกเดือนนะครับที่หายไปในรอบหกเดือนนะครับไฟแรกก็มาเข้าเวรแทนนะครับก็แพ้คะแนนให้กับนครหลวงส่วนอาหารปีกไม้นะครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับวันนั้นหมดห้ายกดูสถานการณ์ดูได้เปรียบด้วยนะครับสถานการณ์ดูดีกว่าบนล็อกเซียนในสายตาเซียนมองว่าดูดีกว่าทางด้านนครหลวงนะครับแต่ว่ากรรมการชูให้กับทางด้านนครหลวงไปชนะคะแนนไปได้นะครับหลังเกมก็มีเกิดเหตุวุ่นวายกันนิดหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านมานะชัยที่แพ้นครหลวงส่วนอาหารปีกไม้ไปนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับล่าสุดเดินทางไปต่อยที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแถบแถบบ้านเกิดนะครับก็เสมอกับไก่ชนเพชรสุภานันท์ที่จังหวัดพิษณุโลกครับสามฟอร์มหลังนี่มีชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะตะเวนชกอยู่แถบเวทีภูธรซะส่วนใหญ่นะครับเก่งจากเวทีภูธรนะครับวันนี้มาเจอกับทางด้านวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่ชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงซะส่วนใหญ่นะครับการชกเวทีเมืองกรุงกับเวทีภูธรจะต่างกันเรื่องการควบคุมน้ำหนักนะครับบางครั้งบางทีเวทีภูธรจะไม่เข้มงวดเรื่องการควบคุมน้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับส่วนเวทีในเวทีเมืองกรุงนี่จะเข้มงวดมากเลยนะครับเรื่องการควบคุมน้ำหนักถ้าน้ำหนักไม่ได้ก็อาจจะปรับให้แพ้หรือว่าไม่ให้ชกเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นการ ชกเวทีภูธรกับเวทีเมืองกรุงค่อนข้างจะต่างกันนะครับเรื่องการควบคุมน้ำหนักนะครับซึ่งทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านี่ก็ชกอยู่แถบเวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำอยู่แล้วสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับเคยคุ้นเคยกับเวทีเมืองกรุงมากกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบนะครับแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้านะครับเคลื่อนไหวอยู่เวทีเมืองกรุงมากกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านมานะศักมานะชัยนะครับสิทธิ์เจ๊เหมียวนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่รองคู่เอกนะครับศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับหรือว่าสิงห์คลองสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประจันบานสจวิชิตแปดริ้วนะครับหรือว่าพอเจริญแพทย์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีวัยสามสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลองสี่อยู่ที่ลพบุรีนะครับมีทางด้านทวีศักดิ์สิงห์คลองสี่นะครับอดีตนักมวยเก่านะครับแล้วก็เป็นพี่ชายของลูกนิมิตเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะของค่ายมวยสิงห์คลองสี่นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตซึ่งเป็นน้องชายนะครับมีทางด้านมวยหูชื่อดังนะครับหนุ่มบางกระดีนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนแล้วก็มีอาชีพก่อนชกทางด้านลูกนิมิตนะครับลูกนิมิตเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นเหลี่ยมเข่าหักแทงดีนะครับมาสอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยนะครับตอนแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงสามไฟหลังสุดนี้ฟอร์มสดเหลือหลายเลยนะครับเก๋ามากๆเลยนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตมีชนะคะแนนอภิวัฒน์สจเล่ยโสธรนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้ววันนั้นก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ศึกวันทรงชัยไปได้นะครับหลังจากนั้นนะครับมามาป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์วันทรงชัยไฟแรกนะครับก็เฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่เวทีอตกสามไปนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งส่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยย้ำแค้นไปแบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประจันบานเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีทางด้านสจวิชิตอ่องละออนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับประจันบานนี้เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมดักสาดแข้งนะครับปั้มในเด้งตีรุนแรงนะครับชงเชิงชกฉลาดหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับแต่ว่าเรือเวทีไปห้าเดือนเลยนะครับสามฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินประจันบานมีแพ้น็อกยกสี่ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่บูอารีนานะครับแล้วก็หายไปสิบเดือนนะครับ แล้วก็กลับมาในรอบสิบเดือนก็ชนะคะแนนคมอาวุธ เอฟ เอ Group นะครับที่เวทีอุตกสามนะครับล่าสุดนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกสองขนองศึกกอกัมปนาที่เวทีอุตกสามนะครับชกไว้ไฟนั้นก็ถือว่าตัวไม่ดีนะครับตัวไม่ดีความเชื่อถือดูไม่ดีนะครับแล้วก็แพ้น็อกไปในไฟล่าสุดในการชกกับขนองศึกกอกัมปนาทนะครับเดือนมกราคมปีหกห้านะครับต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับไฟนี้ก็ถือว่ากลับมาเป็นไฟแรกในรอบประมาณห้าเดือนที่ผ่านมานะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินประจันบานนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับเดือนตุลาคมปีหกสามนะครับวันนั้นชกกันนะสนุกคู่ขี้เบียดไปเบียดมาเลยนะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านประจันบานฝ่ายน้ำเงินนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีไปได้แบบสนุกนะครับบรรยากาศดีกว่านะครับของทางด้านฝ่ายฝ่ายน้ำเงินประจันบานวันนั้นนะครับก็เลยเฉือนเอาชนะคะแนนลูกนิมิตไปได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตนะครับแล้วก็ทั้งคู่นะครับมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเดิมทีขึ้นรายการไว้นะครับเป็นดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์จะชกกับขนองศึกนายกต้อมก่อกำปนาตนะครับแต่ว่าคู่นี้ถูกโยกไปต่อยศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์แทนนะครับแล้วก็ดึงเอาลูกนิมิต หนุ่มบางกระดีกับประจันบานสจวิชิตมาเข้าเวรแทนนะครับก็ถือว่าคู่นี้การเตรียมตัวไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่าดึงมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่เรื่องสภาพร่างกายช่วงหลังๆต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตนี่ถึงแม้ว่าอายุจะป่าเข้าไปสามสิบหกแล้วนะครับก็ดูว่าการดูแลร่างกายนี่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับระเบียบวินัยในการดูแลร่างกายค่อนข้างจะดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องนะครับวัยสามสิบหกปีรุ่นเดียวกันนี้เลิกชกไปหลายรายแล้วนะครับแต่ว่าทางด้านลูกนิมิตนี่ ดูแลร่างกายได้ค่อนข้างดีนะครับวัยสามสิบหกปียังสามารถชกมวยในรูปแบบห้ายกได้สบายๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้องได้ดูเป็นตัวอย่างอย่างดีเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินช่วงหลังๆนี่ประจันบานนะครับก็ต้องบอกว่าร่างกายดูไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะไฟสุดท้ายนี่แพ้น็อกขนองศึกนี่ร่างกายดูไม่ค่อยดีแล้วก็ความเชื่อถือตัวไม่ค่อยดีด้วยนะครับก่อนชกก็ตัวไม่ดีด้วยความเชื่อถือก็ดูเป็นรองนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีช่วงนี้ร่างกายดูดีกว่านะครับฟอร์มสดกว่านะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านประจันบานสจวิชิตแปดริ้วนะครับแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่เอกศึกมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทกาดอย่าตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ